สวัสดีพี่น้องสถานการณ์ข่าววันนี้ สถานการณ์เห็ดเหลืองพี่น้อง มา กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า วันนี้สาวหนวดพามาดู ป่า ใกล้ๆบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเห็ดฝนหยุดแล้วก็มาเลยนี่ ฟ้าวหลาย มาดูกันว่าจะมีอะไรขึ้นหรือเปล่า อุ้ย เบิ่งป่าดูพี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้องจ๋า ว่ามีเห็ดหยัง ขึ้นบ่ ป่าแป้นแป้นพี่น้อง ใส่ล่ะ คือบ่มีอิหยังโผล่ขึ้นแหน่ เผิ้งหวานเผิ้งหยังก็คือบ่โผล่วะ มาลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่าจะมีไหม พี่น้องตามมาเด้อจ้าสิพามาเบิ่งเห็ดเหลืองจ้า เห็ดปีสองพันยี่สิบสี่ตามสาวหนวดมาพี่น้อง ตามมาพี่น้อง นี่จ้าเพิ่นสิมาขึ้นน้ำขอบทางเด้อพี่น้องเด้อมาพี่ พี่จ้า มา หมูนี่จ้าเรือหมูนี่ นี่หมูเห็นบ่พี่น้องพี่ใต้ต้นไม้ใต้อัน ใบไม้เต็มเลยผู้ดาพี่จ้า พี่จ้า พี่จ้า เต็มเลยเห็นบ่ นี่ พี่จ้าพี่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  พี่เหลืองอลามงามตาเฮาปกไว้นี่พี่น้อง นี่ อ่า คอมพิวเตอร์โอวันโฟฮะ ทิตาพี่พี่น้องโอ้พี่แม่นเบิดแม่นเบิดแม่นเบิดพี่ พี่ พี่พี่พี่ป๊าดปีนี้เป็นแต่เฮ็ดหลายคักพี่น้องเบิ่งเบิ่งสะอ่อนบ่จ้าพี่เพิ่งเทิงพี่แม่นเบิดพี่ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนจ้า พี่น้องเห็นเห็ดอีกแล้วจ้าตามนางมาจ้าพี่น้องนี่จ้าเบิ่งจ้า พี่เห็ด นี่เห็ด นี่เห็ด พูน่ะเห็ดเหลืองเต็มพี่ขึ้นมาพี่ พี่เห็นบ่เหลืองเหลืองพี่ดอกน้อยๆเต็มเลยพี่ พี่พี่พี่จ้าขึ้นมาพี่จ้า พี่ ป๊าดพี่ พูดอ่ะ